ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยผีนักโทษจะฆ่าฉันแล้วแล้วก็ฆ่าคุณด้วยถ้าทุกคนอยากช่วยผมแล้วก็ให้ทุกคนกดไลค์กดเร็วกดหรือยังรีบๆกดไลค์เร็วผีกำลังจะมาแล้วกดยังกดกระดิ่งด้วยนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าทุกๆคนกดไลค์แล้วกดกระดิ่งแล้วสินะขอบคุณทุกคนมากนะครับฉันรอดตายแล้ว <laughs>
ยินดีต้อนรับพนักงานทำความสะอาดคนใหม่ที่จะเข้ามาเป็นภารโรงกะดึกในคืนนี้ การที่คุณจะทำหน้าที่นี้ได้ คุณจะต้องทำตามกฎ7ข้อที่อยู่ในสมุดนี้อย่างเคร่งครัด หากคุณเลือกที่จะแหกกฎ เราไม่อาจจะรับประกันความปลอดภัยของคุณระหว่างการทำงานที่นี่ได้ ซึ่งกฎมีดังนี้ กฎข้อแรก เมื่อคุณได้ก้าวเท้าเข้ามาสู่คุกแห่งนี้แล้ว ให้ปิดประตูทางเข้าทันที และห้ามออกจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ไม่งั้นจะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด กฎข้อที่ 2 ณ เวลา 5 ทุ่มตรง คุณจะต้องไปทำความสะอาดกระจกในห้องน้ำชาย ข้างห้อง A ขอย้ำอีกครั้ง 5 ทุ่มตรง ห้ามทำความสะอาดก่อนหรือหลัง 5 ทุ่มเด็ดขาด เพราะคุณคงไม่อยากเห็นเงาอันน่าสยดสยองในกระจกหรอกใช่ไหม กฎข้อที่ 3 หลังจากทำความสะอาดเสร็จ ให้คุณรีบไปที่ห้องขัง ห้องไหนก็ได้ ให้รีบเข้าไปปิดประตู แล้วรอจนกว่าเที่ยงคืน อย่าลืมล็อกประตูด้วยล่ะ คุณอาจจะได้ยินเสียงเท้า เสียงกรีดร้อง เสียงโหยหวน หรือเสียงเคาะประตู ไม่ว่าจะมีใคร หรือสิ่งใดมาพยายามขอให้เปิดประตู ห้ามเปิดเด็ดขาด ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ กฎข้อที่ 4 หลังเที่ยงคืนไปที่ห้องครัว จุดเทียนสีแดงในห้องให้สว่าง ห้ามจุดเทียนสีดำเด็ดขาด เช็ครอบๆให้ดีว่าไม่มีใครอยู่ แล้วนำอาหารที่อยู่ในตู้เย็นออกไปทิ้ง อย่าลืมทำความสะอาดเศษอาหารและขยะที่อยู่รอบๆด้วย ไม่งั้นอาจจะมีตัวอะไรตามกลิ่นมากินเศษอาหารพวกนั้นก็ได้นะ กฎข้อที่ 5 ก่อนตี 2คุณจะต้องไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์ และหาโคมไฟมา สิ่งนั้นเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยให้คุณรอดไปจากคืนนี้ได้ เพราะตัวอะไรก็ตามที่อาศัยอยู่ในคุกแห่งนี้ กลัวแสงไฟเป็นอย่างมาก แต่ระวังไว้ด้วย ไฟที่จะใช้ได้ผล มีแค่โคมไฟสีฟ้ากฎข้อที่ 6 ณ เวลาตี 3ตรง จะเป็นเวลาที่สิ่งนั้นเริ่มออกล่าอาหาร ถึงหูมันจะไม่ค่อยดี แต่ตามันไวมาก หากคุณถูกเจอตัว ให้รีบถือตะเกียงให้เร็วที่สุด หลับตาลง แล้วถือค้างไว้ 10 วินาที จนกว่าคุณจะได้ยินเสียงของมันวิ่งจากไป กฎข้อที่ 7 หลังจากนี้ คุณจะไม่ปลอดภัยแล้ว สิ่งเดียวที่คุณทำได้ในตอนนี้ก็คือ ไปห้อง Security ใส่รหัสผ่าน 1303 แล้วล็อกประตู อย่างน้อยห้องนี้ก็เป็นห้องเดียวที่คุณจะปลอดภัย ให้มาหลบในห้องนี้และรอจนกว่าจะมีคนมาที่หน้าห้อง เมื่อถึงเวลาตี 5ยามของคุกนี้จะมาที่นี่เพื่อเตรียมตัวเริ่มงาน ยามของคุกเราจะสวมเสื้อน้ำเงิน ผมชมพู ใส่ถุงมือสีฟ้า หากไม่ถูกต้องตามนี้ ห้ามเปิดประตูให้เข้าเด็ดขาด และรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ถึงจะออกจากห้องนั้นได้
เฮ้ย ทำงานทำงาน ฉันต้องทำงานเพื่อจะหาเงิน เฮ้ยทำงานที่ไหนวะเนี่ยทำงานคุก เอ้า เฮ้ย นี่ใครอ่ะคิวเหรอ
อุ้ย เฟี้ยวเหรอ
ใช่
อะไรอ่ะแล้วนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันเหรอฉันจะมาทำงานภารโรงที่นี่ไง
เฮ้ยอย่าบอกนะฉันก็เหมือนกัน
เอ้าใช่เหรอ
ใช่สิ
ทำไมทำวันเดียวกันล่ะงง
วันเดียวกันที่ไหนแล้ววันนี้วันอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันไปรีบก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ทำงานทำงาน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้รถฉันนี่สวยจริงๆเลยอ่ะเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะโอ้
เอ้า
ป้ายทะเบียนสุดหล่อเท่เฮ้อ
หน้าตาค
เอาเฮ้ย
ุ้นๆเสียงคุ้น
ใครน่ะ
ใครอ่ะ
ๆใช่บิ๊กหรือเปล่าอ่ะ
ใคร ใช่ฉันเองบิ๊กสุดหล่อคนเดิม
ฮะ บิ๊กเหรอ
เอ้ยมันน่า
ปกติบิ๊กมันผมสีดำนี่
เออ
ที่เจ้าดำนี่ไงเนี่ยเท่ไหม
แล้วมาทำอะไรที่เนี่ย
มาทำงานสิแต่งตัวอย่างนี้ต้องมาทำงานพร้อมกับรถคันใหม่ไงดูพวกไงดูรถคันใหม่ของฉันเท่ไหม
อุ้ย
โอ้โหเทพซ่า
นี่ไงคือใครเนี่ยนี่คือ
เทพซ่า007
อ้าวพวกนายคือเฟี้ยวกับคิวเหรอโอ้เพิ่งออกจากคุกกันเนี่ย
เดี๋ยวนะบิ๊กฉันว่าถ้านายมีรถขนาดนี้นายไม่ต้องทำงานนี้หรอก
เออแต่
ไม่อันนี้ยังผ่อนรถอยู่เลย
เดี๋ยว มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
นั่นสิ
ทำงานไงฉันต้องทำงานผ่อนรถ
ทำงานอะไร ทำงานอะไร
ทำความสะอาดคุก
เอ้าภารโรงอีกแล้วเหรอ
ใช่สิทำไมพวกนายก็มาทำเหรอ
ทำไม ใช่เอาแล้วทำไมทำวันเดียวกันอ่ะ
อ่ะคุกกังใหญ่จะให้ทำคนเดียวหรือไงล่ะ
เออมันก็จริงแหละ
นายก็ลองคิดสิเออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพวกนายเพิ่งไปมานี่
ปะ อะไร
นี่ฉันเอาของมาด้วยนี่ดู นี่ฉัน
เฮ้ย
เผื่อหิว
เฮ้ยมีอาหารด้วย
ใครเผื่อหิวนะเดี๋ยวเอายกกล่องเข้าไป
อุ้ย
ปะ
หวังว่าเขาจะให้เราเอาของเข้าไปนะ
โห
เออได้แหละปะเหอะรีบๆเหอะแต่ว่า
ได้เลย
รู้สึกว่าคุกนี้ฉันเมื่อก่อนฉันก็เคยอยู่คุกนะแต่ไปคุกแบบนี้มันน่ากลัวแปลกๆวะ
ใช่เมื่อก่อนทุกคนก็เคยอยู่
ใช่
เออ
เอ้า
อ่าอุ้ยวะ
อุ้ย
นายคือภารโรงกะดึกคนใหม่ใช่ไหม
อ่ะ
เอ๊ะ
พะ
ทำไมมากันสามคนอ่ะ
ใช่ครับ
อ้าว ใช่ครับก็มาสามคนไงมาทำความสะอาด
ใช่ครับ
ฉันจำได้ว่ากะดึกวันนี้จ้างไว้แค่คนเดียวนะ
ก็
คนเดียว
อ้าว
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันจันทร์
เอ้า
อ้าวผมทำวันอังคาร
ผมทำวันจันทร์
เอ้า
ทำวันอังคาร
แล้วมาทำไมเนี่ย
อ่ะในครับวันงั้นฉันทำวันพุธผมทำวันพุธครับ
อ๋อเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะงั้นผมกลับไปครับไม่เป็นไรครับ
ไหนๆก็มากันแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเอ้ย
อ้าว
เอ้านายมาผิดวันเหรอบิ๊ก
เออน่าใช่ฉันน่าจะมาผิดวันแล้วเดี๋ยวให้เขาทำก่อนไงครับเดี๋ยวผมไม่ให้ทำละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กลับมาก่อนไหนๆก็มากันแล้วเพราะว่าภารโรงกะดึกคนเก่าก็สติแตกวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ทำงานต่อไม่ได้
โอเคครับ ทำไมเขาถึงสติแตกครับเนี่ย
อ๋อ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ใช่
ข้างในมัน เอาเป็นว่านายเข้าไปน่าจะรู้เองแหละนะ
แล้วพวกผมต้องทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับผมต้องทำอะไรบ้างอะครับ
เอาเป็นว่าฉันจะให้หนังสือพวกนายคนละเล่มแล้วกันนะ
เฮ้ย
ครับ
ข้างในจะมีคำอธิบายต่างๆแล้วก็ กฎที่นายต้องทำตาม
ได้ครับ
อันนี้
ทำไมต้องมีกฎ
กฎที่ต้องทำตามด้วย
มันมีกล้อง
ด้วย
เหรอ
วงจรปิด นะครับทำไมต้องมีกฎด้วยครับ
อ้าวเวลาทำงานเขาก็ต้องทำตามกฎสิ
โอเคครับ
แล้วผมเอาอาหารเขาได้ไหมครับ
อืม
ใช่
เอาเข้าไปได้ อืมได้แล้วกันนะเผื่อหิวระหว่างทำงานอะไรอย่างงี้
แล้วมีอะไรอีกไหมครับแต่รู้สึกว่า
ได้ครับผมขอบคุณมาก
ก็ม
มั
ี
นมืดมืดอ่ะ
ใช่
นี่ไงฉันเตรียมไฟฉายไว้ให้พวกนายแล้วอ่ะนี่เอาไปคนละอัน
โอเค
จะได้ไม่เดินสะดุดล้มกันนะแล้วก็คีย์การ์ดเอาไว้เปิดประตู
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้ว ในนี้ไม่มีนักโทษเหรอ
เออใช่ครับในนี้ไม่มีนักโทษหรอครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีหรอก
อ๋อนี่ไงคิวก็เราพวกเราเป็นภารโรงไงเพราะว่าดูดิดูคุกสภาพคุกดิมันสกปรกขนาดนี้พวกเราก็เลยต้องมาทำงานไง
อ๋อ
ทำความสะอาดคุกก่อน
เฮ้ยงั้นดีเลยแสดงว่าเราไม่ต้องกลัวใช่ไหมว่าจะมี
ใช่แล้ว
อ่า
นักโทษมาทำร้ายเราอะ
ผมถามอะไรอย่างหนึ่งครับคุณผู้หญิงครับคือผมถามหน่อยครับว่าคุกใหญ่ขนาดนี้คุณจ้างมาแค่วันวันหนึ่งต่อคนหนึ่งเนี่ยผมอยากถามว่าไอ้พนักงานคนก่อนมันสติแตกงี้เพราะมันเห็นขนาดคุกแล้วมันวิ่งหนีไปหรือเปล่าครับ
อะไรเหรอ
เออใช่
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะแต่ว่าฉันก็ไม่รู้หรอกนายเข้าไปดูนะ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคได้ครับว่าแต่
ไปไปไป
อะ
ผมว่าผมต้องเริ่มงานเลยเหรอครับ
ใช่งั้นเราอ่านกฎกันก่อนแล้วกัน
แล้วเราจะไปที่ไหนก่อนนะ
อ้าว
ไม่รู้เราอ่านกฎก่อนสิ
ไม่ตอบเลย
ยินดีต้อนรับพนักงานทำความสะอาดคนใหม่ที่จะเข้ามาเป็นภารโรงกะดึกในคืนนี้ การที่คุณจะทำหน้าที่นี้ได้ คุณจะต้องทำตามกฎ7ข้อที่อยู่ในสมุดนี้อย่างเคร่งครัด หากคุณเลือกที่จะแหกกฎ เราไม่อาจจะรับประกันความปลอดภัยของคุณระหว่างการทำงานที่นี่ได้ ซึ่งกฎมีดังนี้ กฎข้อแรก เมื่อคุณได้ก้าวเท้าเข้ามาสู่คุกแห่งนี้แล้ว ให้ปิดประตูทางเข้าทันที และห้ามออกจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ไม่งั้นจะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด
ปิดประตูทางเข้าเหรอี
ยินด ต้อนรับพนัก
เฮ้ย
นี่นายอ่าน
งานทำ
โอ้โฮ
อะไรของนายเนี่ย
อ้าวฉันก็อ่านกฎนี่ไง
อ่านเป็นสล็อตเลย
คือตอนนี้คือเขาบอกว่ากฎข้อแรกเราต้องรีบปิดประตูก่อนแล้วมันไม่มี
แล้วเราจะปิด
ใช่เหรอไหน
ประตูให้ปิด
ยังไงอะ
เอ้า
แล้วปิดยังไงอะ
เออน่ะปิดยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงฉันเจอแล้ว
นี่ไงฉันรู้แล้วก็เอากล่องนี่ไงกล่องฉันปิดไงนี่ไงแค่นี้ก็ปิดแล้วนะว่า
เฮ้ย แต่มันปิดไม่หมดอ่ะดิ
เฮ้ย เฟี้ยว
อะไร
ออกไม่ได้
นายเล่นอะไรของนายเนี่ยเข้ามา
เฮ้ย อ้าวเราเข้าไปได้ไงอะอ๋อ
โอ๊ย
ไปไปไปอ๋อนี่ไงฉันเจอกล่องแบบนายด้วยเนี่ยงั้นช่วยกันยกเร็วเร็วเร็วช่วยกันยกช่วยยกไปปิดประตูเร็ว
ก็ อ๋อ
เฮ้ยแล้วถ้าเราไม่ปิดจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะก็ทำตามกฎที่เขาเขียนไว้ก่อนละกันน่ะ
โอเคงั้นไปยก
รีบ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 เชิญคนละไม้คนละมือ
เฮ้ยยกให้ถูกกล่องให้กล่องอาหารเฮ้ย
<laughs> ว่ะใช่ใช่โอเคโอเคยก ไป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  เฮ้ย
โอเค
อุ๊ยกล่องโคตรหนักเลยเหมือนมีอะไรอยู่ในเนี้ยเฟี้ยว
ใช่ ฉันว่านะ
เออน่า
ลองคิดดูว่าถ้าพวกนายทำแค่คนเดียวนายว่าจะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวหรอก
ยกกล่องคนเดียวเฮ้ยผิดกล่องจะทุบเลย
<laughs> โทษโทษโทษ ยิ่งไม่มีอาหารอยู่ไปไปไป
โอ้ หนักจังเลยนะอืม
ฉันพอรู้แล้วทำไม ยามคนแรกถึงออกไปภารโรงคนแรกอ่ะ
ใช่ฉันว่างั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่ไปเถอะไปแล้วกดข้อที่สองอ่านก่อนเอ้ย
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย
กระจกแตกอุ้ยเก่าสงสัยจะเก่าแล้วเนี่ยตรงเนี้ยไม่
เดี๋ยวอ่านก่อนเราอ่านก่อนนะกฎข้อที่สอง
ทรุดโทรม
กฎข้อที่ 2 ณ เวลา 5 ทุ่มตรง คุณจะต้องไปทำความสะอาดกระจกในห้องน้ำชาย ข้างห้อง A ขอย้ำอีกครั้ง 5 ทุ่มตรง ห้ามทำความสะอาดก่อนหรือหลัง 5 ทุ่มเด็ดขาด เพราะคุณคงไม่อยากเห็นเงาอันน่าสยดสยองในกระจกหรอกใช่ไหม
5 ทุ่มเหรอ
5 ทุ่มแล้วนี่กี่โมงแล้วอะ
ใช่ อุ้ย
นั่นสิ
ใช่อีกนิดเดียวจะ5 ทุ่มแล้วรีบไปเถอะเนี่ยขวา
ฮะ แล้วห้องขังเออยู่ไหนอะเรารู้ไหมล่ะ
เอาไงอะ เออห้องขังเออยู่ไหนอะพวกนายจะรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ รีบไปเถอะรีบไปเถอะ
พวกนายภารโรงกลุ่มใหม่ใช่ไหมหมายถึงมากัน3 คนทำไมฉันต้องมาคนเดียวไอ้เจ้าผู้คุมนั่น มีทั้งกฎแปลกๆมีทั้งผีแล้วก็ไอ้เทียนบ้านี่ที่ตามมาอยู่สักทีเลิกหลอกหลอนฉันสักทีจะตาย จะไปจากที่นี่ไม่มีใครห้ามฉันได้
โอ้ ฮะ
ฮะ
ไม่นะ
ไม่
ไม่นะ เขาตายแล้วเหรอ
เนี่ยรอยเลือด
เออตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยฉันไม่ทำแล้วเฟี้ยวลาก่อนนะฉันออก
ไม่ได้
ไม่เอาแล้ว
ฉันก็เหมือนกันฉันไปด้วย
ไม่ได้
เออไม่เอา
ไม่มันมีกฎที่เขียนอยู่ว่าห้ามออกไปหรือเปล่า
ไม่เอาแล้ว
ฮะ
ใช่ต้อง ห้ามออกไปไม่งั้นน่ะเดี๋ยวจะเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง
แล้วเราไม่ถ้าไม่เราไม่ออกไปแล้วเราก็ต้องเป็นเหมือนในนั่นน่ะสิ
ไม่ได้ถ้าเราออกไปเราอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ
ใช่
เราต้องทำตามกฎไม่งั้นน่ะเราอาจจะโดนรีบไปเหอะห้องน้ำชายหรือไม่ทันเร็วๆโอ้ คุกบ้าเลยวะเนี่ย
คุกมีแต่เลือดไหนบอกไม่มีนักโทษไง
โอ้ ใช่
ไปไปรีบไปเหอะ
อุ๊ย
โอ้ยมืดจังอ่ะเดี๋ยวถือไฟก่อน โอเค อ๋อ
โอ
บอกห้
้
องขังชายเหรอ ห้องขังชายทางไหนอ่ะ ฉันหลงอ่ะ
ทางไหน
โอ้ยแล้ว 5 ทุ่มจะทันไหมเนี่ย
ห้องขังชาย เออมันจะ5
ไม่
ทุ่มแล้วนะ
ห้องน้ำอ่ะห้องน้ำอ่ะไหนนำสิ
แต่ว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเฟี้ยว
ได้
ใช่สัญญาณเนี่ยห้องครัว
อ๋อห้องครัวอ๋อรู้ห้องครัวเหรอ ห้องนี่ไงห้องขัง
ใช่
ห้องขังอะไรอะ
แล้วไหนอะกระจก
ห้องขังเราต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำชายนี่ไง
อยู่ใกล้ๆห้องขังหรือเปล่า
นี่ไงได้แล้วถึงทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
ไหนอะ นายไม่ใช้บัตรผ่านก่อนนะ
มันก็มีแล้วสแกนแล้วไงสแกนละ
เนี่ยบัตรรูด รูด รูดไหนห้องน้ำเนี่ยกระจกนี้เปล่า
นี่ไงห้องน้ำ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยไงตรงเนี้ยเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ไปไป ทำความสะอาดเร็ว รีบรีบรีบทำความสะอาด
โอ้โห
เลย
เร็ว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 
แล้วพวกนาย
อะไร
นี่
ว่าไง
พวกนายไม่ได้เอาไอ้นี่มาเหรอ
อะไรอ่ะ
กระดาษ เอาไว้ทำความสะอาดอะ
เอา ผมว่าแล้วมันเอามาด้วยเอามาให้ฉันหน่อย
อะไรอยู่ไหนวะ
ไม่ ฉันเอามาเองฉันเอามาเอง
เอาเหรอ
คุณจะมาทำความสะอาดโดยที่ไม่เอาของมาเลยเหรอ
<laughs> โทษทีไม่รู้อะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวฉันเพิ่งคิดขึ้นได้
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
อะไร
เราลืมกล่องอาหารไว้ข้างนอก
เออขนาดเรา ช่างเรื่องอาหารมันไปเถอะเรารีบทำความสะอาดเถอะ
เออเขาเรียกว่า
เราได้รีบออกจากคุกบ้านนี่
ได้ เออ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ยไม่ฉันขออ่านกฎข้อ 2 ก่อน
ฉันตะโกนไปตะกี้ห้ามทักเลยเหรอ
ไม่ต้องอ่านข้อ3สิเราทำข้อ2เสร็จแล้ว
ฟังก่อน เอาเหรออ่านข้อ3
โอ้
ใช่
กฎข้อที่ 3 หลังจากทำความสะอาดเสร็จ ให้คุณรีบไปที่ห้องขัง ห้องไหนก็ได้ ให้รีบเข้าไปปิดประตู แล้วรอจนกว่าเที่ยงคืน อย่าลืมล็อกประตูด้วยล่ะ คุณอาจจะได้ยินเสียงเท้า เสียงกรีดร้อง เสียงโหยหวน หรือเสียงเคาะประตู ไม่ว่าจะมีใคร หรือสิ่งใดมาพยายามขอให้เปิดประตู ห้ามเปิดเด็ดขาด ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ
ไปไป
ภารโรงคนเก่าเนี่ยเขาทำอะไรมั่งเนี่ยฮะเขาไม่ทำอะไรเลย
ใช่
นั่นดิ จะว่ามันอู้งานจนแบบว่าเจออะไรสักอย่างนี่แหละ
ไปไป
ใช่ฉันว่าเขาโดนเล่นหรือเปล่าเล่นเกย์
ไปไป ฉันว่าไม่น่าใช่นะรีบๆทุบเถอะไปไปไปรีบรีบไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่คือ
รีบไปที่
ต้องไปห้องขัง
ห้องขัง
ก่อนเวลาเท่าไหร่นะฉันลืม
ให้ไปห้องขังไม่เขาบอกว่าให้ทำความสะอาดเสร็จก่อนค่อยไปไม่เกี่ยวกับเวลา
ใช่
โอเคโอเคงั้นก็รีบไปห้องขังห้องขังเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ยังไงอะ
เฮ้ย
โอ๊ย
รีบเข้าเหอะอย่าไปสนใจอะไร
เข้าห้องขังก่อนเลยไม่สนใจแล้วผู้ขัง
ตัวเดียวกันกับตะกี้เลย
ใช่หรอ
ตัวที่เห็น
อะ
แวบๆตะกี้
เฮ้ยฉันอยู่ในห้องขังแล้วอะแล้วยังไงต่ออะมันมืดอะ
ปิดประตูแล้วรอถึงเที่ยงคืน
งั้นเขาฉันถือไฟกันเลย
ล็อกด้วย
ถึงเที่ยงคืนเหรอ
เราต้องรอเวลาถึงเที่ยงคืนไม่งั้นเราห้ามออกตอนนี้ไม่เราต้องรอถึงเที่ยงคืน
งั้น
โอเคโอเคก็ข้อที่3เฮ้ยอะไรอะ
ไปหน่อย
โอ๊ย
ฮะ
ขอเข้าไปหน่อย
เราต้องเปิดให้เขาเข้าไปไหมอะ
ต้องให้เขาจ่ายก่อนน่ะ
จ่ายอะไรอะ
อะไรอ่ะ
มันแต่กฎบอกห้ามเปิดนายจะเปิดทำไมเล่า
กฎข้ออะไรให้บอกห้ามเปิด
ข้อ3ไงแกก็อ่านสิ
กฎข้อ3ห้ามเปิดเหรอไหนไหน กฎหลังจากเขา อ๋อคุณอาจจะได้ยินเสียงคือให้รีบเข้าปิดไอ้เปิดประตูไอ้ปิดประตูแล้วรอถึงเวลาเที่ยงคืนอย่าลืมล็อกประตูด้วยล่ะคุณอาจจะได้ยินเสียงเท้าเดินแล้วเสียงกรีดร้อง อ๋อไม่ว่าจะมีใครหรือสิ่งใดมาพยายามขอให้เปิดประตูห้ามเปิดเด็ดขาดอ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ นี่เขาไปแล้วอะมันไปแล้ว
โอ้ย ไปรอ
ไม่รู้ว่าเขาหรือใครหรือตัว
ปิดไฟก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเห็น
หรืออะไร
โอเค
เอออย่างน้อยฉันก็ยังมีนม
ถ้าเขามาขอเปิดประตูอีกรอบอ่ะ
ก็เปิดให้เขา
ฮะ
อะ
โอ้ไม่ใช่ปิดสิก็ไม่เปิดไง
แต่เขาจะมาขออีกป่าวะหรือถ้าขออีกแน่เลย
เออ
ให้เข้าไปหน่อย
ให้ไม่ให้เขาเข้าไปหรอ เขา
กฎก็เขียนแกจะพี่
บาดเจ็บนะเนี่ยดูดิเขาเป็นนักโทษบาดเจ็บหรือเปล่า
เฮ้ยฮัลโหลใกล้ตายยัง
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยเอ้า
ไม่ใช่นักโทษแล้วแหละ
ไม่ใช่นักโทษบาดเจ็บแล้วว่าฉันว่า ไอ้นี่ไฟอยู่กับชั้นหนึ่งอันของใครอ่ะ
ของก็ของคิวนะ
เอาเคียวไป
ฉันว่า
เจาะ
ฉันว่าฉันตาฝาดฝาดฝาดแน่เลยตะกี้มันหายไปเหรอ
ยอมรับเถอะ มันไม่ใช่ผีใช่ไหม
เวลาเจออะไรอย่าเรียกเฮ้ยเสียงอะไรเกินอะ
แล้ว โอเค เสียงอะไรเดินนะเสียงก็น่ากลัวเลย
ฉันขนลุกไปหมดแล้วอะ
โอเคโอเคกดอ่านกฎข้อที่4ต่อแล้วกันนะ
รู้ละ
กฎข้อที่ 4 หลังเที่ยงคืนไปที่ห้องครัว จุดเทียนสีแดงในห้องให้สว่าง ห้ามจุดเทียนสีดำเด็ดขาด เช็ครอบๆให้ดีว่าไม่มีใครอยู่ แล้วนำอาหารที่อยู่ในตู้เย็นออกไปทิ้ง อย่าลืมทำความสะอาดเศษอาหารและขยะที่อยู่รอบๆด้วย ไม่งั้นอาจจะมีตัวอะไรตามกลิ่นมากินเศษอาหารพวกนั้นก็ได้นะ
เออใช่ไปเถอะ
ไม่แล้วนี่เที่ยงคืนแล้วเหรอ
เออมันอีกนิดเดียวอ่ะอีกประมาณ1 นาทีก็เที่ยงคืนแล้ว
รอก่อนสิจะออกไปกฎก็เขียนอยู่
โอเคโอเคไปเถอะ
อ้าว
ไป โอเค
เฮ้ย หวังว่าจะไม่เจอตัวนั้นนะ
โอเคไป
ว่าแต่
นี่ห้องครัววะเนี่ยนี่ไงห้องครัว
ห้องครัวอยู่ไหนอะ คอบล็อกเอช
เฮ้ย โอ้โหหูหลอนหูหลอนโทษที
โอ้ย
เฮ้ย
คิวนายทำฉันกลัว
นี่ไงไฟฉันมันมีไฟแช็กด้วย
ข้างในนี้
เขาบอกให้จุดอะไรเปล่าเขาบอกให้จุด
ไฟใช่ใช่
ไฟให้สว่าง
ไฟให้สว่าง
ก็คือเราต้องจุดเทียนอะไปจุดเทียน
ไม่เราต้องเคลียร์ตู้เย็นด้วยเฟี้ยวนี่ต้องเอาของในตู้เย็นไปทิ้งอะ
เออโอเคทิ้งเนี่ยถังขยะอยู่นี้ทิ้งเลย
แล้วเทียนอ่ะแล้วเทียนอ่ะ
มาทิ้งกันเดี๋ยว
เออ
งั้นฉันเอานี่ทิ้งงั้นพวกแกเอาทิ้งแล้วกันนะเดี๋ยวฉันเอาจุดเทียนให้
โอเคโอเค
เขากดให้จุดเทียนเหรอจุดเทียนทุกอันเลยใช่ปะ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าให้จุดเทียนให้สว่างทุกอันเลย
โอเค
ก็เขาก็บอกให้ทำให้ห้องสว่างอะก็ต้องจุด
โอเค
ใช่
แม่งหมดเลย
โอเคโอเคโอเค
ทิ้งตรงไหนอะทิ้งตรงไหนเราทิ้งตรงไหน
เฮ้ยมันมีอีกเทียนหนึ่งอ่ะเทียนนี้จุดละเออนี่ไงเทียน
จุดไปหมดเลยให้ห้องสว่างจุดไปเลยเออ
ได้ครบละครบละจุดละเออ
นี่ยังไม่ครบยังไม่ครบตรงนี้ยังไม่จุดเลย
เฮ้ย
ชัด
เตือนแล้วนะ
เตือนเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วจะ
เตือนเลยวะ
เอาไฟแช็กไปเลยแกเอาไฟแช็กไปเลย
กูออกตัวออกจากกันเดียว
เอ้ยรีบเปิดฉันว่า
ไม่ไง
แอบก่อนแล้ว
ไงทำความสะอาดก่อนไหม
ฮะ
ห้องไอ้เหี้ยตู้เย็นยังเคลียร์ไม่หมดเลยเฟี้ยว
โอเคเราขอสะอาดก่อน
เร็วๆรีบเอาเป็นว่าฉันแอบแล้วกันพวกนายเอาเลยฉันไม่ทำอะไรแล้ว
โอเค
แล้วเลือดอ่ะเราต้องเคลียร์ไหมอะ
เออกูฉันว่านะมัน เฟี้ยว
อะไร
หาที่แอบด่วนๆ
เฮ้ยผ่านแล้วเฟี้ยวที่แอบด่วนๆแอบไหน
เฮ้ยอ่ะที่แอบแอบตรงนี้แอบตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
แอบไหนแอบไหนดี อ้าว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยทางกล้องทางนี้ทางนี้
โอเค
เดี๋ยว
หวางแล้วไม่รู้เฮ้ย
ไอ้ไงผีตรงนั้นมา เฮ้ยเสียงเท้าโคตรน่ากลัว
นะโมนะโมพุทโธนะโม
เอออย่าทำอย่างนี้เลยอย่า
โอนะโมปะเ
ทำอะไรผิดวะ
นั่นดิอุ๊ย มันกลับมาอีกแล้ว เฟี้ยว
อย่าบอกนะฉันจุดเทียน ฉันจุดเทียนสีแดง ไอ้สีดำ เขาบอกให้จุดเทียนสีแดง
โอ๊ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้ว
โอ้ อุ้ยวิญญาณ
ฮะ
วิญญาณภารโรงเมื่อกี้
ใช่
ภารโรงเก่าเราทำไงดีอะ
เดี๋ยวนะ ฉันว่าภารโรงคนนั้นน่าจะเป็นภารโรงคนดีเปล่าวะ
ห้องจุดทิ้งสวยนี่
ปะกดกลับไปกดต่อไป
อ๋อ
กด
ไม่เราทำความสะอาดเศษอาหารหมดหรือยังไงฉันต้องเอาของไปทิ้งอะ
จะดูเศษอาหารก่อนนะ เศษอาหารหมดแล้ว
อุ้ย
หมดแล้วเศษอาหารหมดแล้ว
โอ้สะดุ้งหมดเฟี้ยวไว้เปิดทางเกิน
ทิ้ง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 ให้หมด
เดี๋ยวฉันทิ้งนี่ทิ้งในนี้นี่ถังขยะนี่
ทิ้ง
แล้วไฟสีดำ
อ้าวแล้วฉันทิ้งอย่างงี้หมดแล้ว
เราต้องดับไหมไฟสีดำอ่ะ
ก็ดับดีดับที่ว่าดับแล้วมันเดี๋ยวมันผีมา
มันมีขนมปังเต็มเลยอะเขาเอาไว้ให้ใครกินหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยโอเคดับแล้วดับเรียบร้อยแล้วไปเถอะต่อไปกดข้อต่อไปเลย
เฮ้ย อ๋อทิ้งให้หมดทิ้งทิ้ง
กฎข้อที่ฉันจะอ่านกฎแล้วนะ
กฎข้อที่ 5 ก่อนตี 2คุณจะต้องไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์และหาโคมไฟมา สิ่งนั้นเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยให้คุณรอดไปจากคืนนี้ได้ เพราะตัวอะไรก็ตามที่อาศัยอยู่ในคุกแห่งนี้กลัวแสงไฟเป็นอย่างมาก แต่ระวังไว้ด้วย ไฟที่จะใช้ได้ผลมีแค่โคมไฟสีฟ้า
ไปกันเถอะเร็ว
ไปไหน
อุ้ย
ว้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ไปไหนกัน
ไฟดับอ่ะ
ห้องเก็บอุปกรณ์อยู่ไหนอยู่ไหน
ห้องเก็บอุปกรณ์ห้องเก็บอุปกรณ์ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ้ออยู่ไหนกูวิ่งไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ออกออกคุก
ขึ้นทางนี้
ดีกว่าเฟียวไม่เอาแล้วไม่ทำแล้ว
ไม่ได้เรา
เออ
ถ้าเรารีบออกคุกตอนนี้เราผิดกฎเราอาจจะโดนอะไรก็ได้นะ
แล้วนายเคยผิดกฎบ้างสักข้อยังไงเรายังไม่เคยโดนเลยเลยนะ
โอ้ ใช่อุ๊ยกระต่าย
เอ้ยอย่าไปยุ่งกับตายนะทางไหนอะห้องเก็บของ
เออไม่รู้
ทางนี้เปล่าทางนี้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 
โอ้โห
ลงมาลงมาลงมา
มีทั้งหัวกะโหลก
นี่ไงใช่แล้วห้องเก็บของ
เจอหัวกะโหลก
โอเคแล้วไงต่อเขาบอกว่าให้เอาไฟ ใช่ไหมตะเกียงใช่ไหม
บอกว่าให้หา
ทุกคน ตะเกียงเฮ้ยนี่ไงฉันเจอ
อ่า
ฉันเจอนี่โคมไฟโคมไฟน่า
ก็หาตะเกียง ใช่ฉันแต่ฉันไม่เจออะไรเลย
จะเป็นโคมไฟแล้วแหละฉันว่า เนี่ยได้ละโคมไฟ แต่มันโคมไฟสีส้มอ่ะ
ไม่ว่างั้นอ่ะ
ว้าย
ฉันว่าไม่ใช่อ่ะ
แล้วหาโคมไฟอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหาก่อนถ้าเจอ
ยังไงฉันเจอโคมไฟ
อยู่ในกล่องสีแดง ไหน
เนี่ยอยู่บนรถอะไรเนี่ย
ไม่ได้โคมไฟอันนี้ไม่ได้มันเป็นสีส้มมันต้องหาสีฟ้า
มันอยู่ไหนล่ะ
เอามาก่อนก็ได้เผื่อกันได้
นี่ไงถือไว้เนี่ยเรามีไฟ
ไหนก็มีโคมไฟอันนึง
มีสองไฟกับเบิ้ลไฟ
แล้วเราต้องหาอะไรเนี่ย
โคมไฟมันไม่เจอโคมไฟสีฟ้างั้นฉันอ่านกฎต่อไปเลยไหม
ใช่เราต้องหาอะไร อ่านเลยอ่านเลย
อ่ะลองอ่านดู
ฉันจะอ่านกฎต่อไปนะกฎที่ 6
กฎข้อที่ 6 ณ เวลาตี 3ตรง จะเป็นเวลาที่สิ่งนั้นเริ่มออกล่าอาหาร ถึงหูมันจะไม่ค่อยดี แต่ตามันไวมาก หากคุณถูกเจอตัว ให้รีบถือตะเกียงให้เร็วที่สุด หลับตาลง แล้วถือค้างไว้ 10 วินาที จนกว่าคุณจะได้ยินเสียงของมันวิ่งจากไป
เฮ้ยแต่ตอนนี้จะตี 3แล้วยังไม่เจอโคมไฟเลยสีฟ้าทำไงอะ
เฮ้ย
ฉันรู้แล้ว
ฮะ
ฉันรู้แล้วทำไง
ทำไง บ้านะ
นายทำอะไรบิ๊ก
ถ้าจะอยู่อย่างนี้แหละ
บ้ามันก็เปิดได้ผีหลอกบีบคอตายออกมาดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงได้ไงเฮ้ยมัน
ไหน
เฮ้ย
มาแล้วเอาไงดีอ่ะ
พวกแก
เอาคมไฟ
ยังไงไฟเอาไฟตีโอ้
ไฟ นี่ไงกลัวไหม
ไฟใจ
กลัวไหม
ใจกลัวกลัวกลัว
กลัวไหม
โคมไฟโคมไฟไป
กลัวกลัวก็กลัวกลัวก็กลัว
โคมไฟสีฟ้า
ไป
ทำไงดี
อะไร
ทำไงดีเฮ้ยนี่ไงกล่องสีแดงเฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยโคมไฟสีฟ้าได้ใช่ป่ะ10 9 8 7
ต้องหลับตาด้วยเนี่ยต้องหลับตา
6 5 4 3 2 1ไปยังวะ ลืมตาไปแล้วไป
ต้องให้ยินเสียงเดินก่อนนะเพื่อนนะได้ยินเสียงเดินยัง
เฮ้ย
เสียงเดินออกไปแล้วอ่ะ โอเค ไปแล้วไปแล้วใช้ได้จริงๆนะโคมไฟสีฟ้า
ถ้านายหาไม่เจอนะฉันบอกเลยฉันเอาคีย์การ์ดรูดหน้ามาแน่
นะ โอ้ยผีบ้าเลยอะ เรื่องคุกบ้าเลยวะเนี่ยต้องทำงานอะไรกาดดึกอะต่อไปกฎข้อที่7ฉันจะอ่านแล้วนะ
กฎข้อที่ 7 หลังจากนี้คุณจะไม่ปลอดภัยแล้ว สิ่งเดียวที่คุณทำได้ในตอนนี้ก็คือไปห้อง Security ใส่รหัสผ่าน 1303 แล้วล็อกประตู อย่างน้อยห้องนี้ก็เป็นห้องเดียวที่คุณจะปลอดภัย ให้มาหลบในห้องนี้และรอจนกว่าจะมีคนมาที่หน้าห้อง เมื่อถึงเวลาตี 5 ยามของคุกนี้จะมาที่นี่เพื่อเตรียมตัวเริ่มงาน ยามของคุกเราจะสวมเสื้อน้ำเงิน ผมชมพู ใส่ถุงมือสีฟ้า หากไม่ถูกต้องตามนี้ ห้ามเปิดประตูให้เข้าเด็ดขาด และรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ถึงจะออกจากห้องนั้นได้
เราต้องรีบไปห้อง security
โอ้
ห้อง security
แล้วอยู่ไหนอะ
ไป น่า มันก็อยู่แถวๆนี้แหละฉันว่า
โอ้
security อยู่ข้างล่างข้างล่างปะตามมาตามมา
โอ้โห
Security นะ
มีไฟปะ
คุกออกจะใหญ่
โอเค
ไปเหรอ
ใช่ใช้ไฟไปแล้วปะห้อง security อย่าไปจุดไฟสีดำนะ
อ้าว
เฮ้ย
เทียนสีดำอ่ะ
โอ้โหสะดุ้งหมดเลย
อยู่ไหนอ่ะ บิ๊ก
เฮ้ยเอา
เอาไง
เร็วๆนี่ไงห้อง security
Security room
โอเคแล้วก็
ต้องใส่รหัสอะ
เฮ้ย
รหัสเหรอ
รหัสเหรอ
รหัสอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันเรียนวิชามา ไม่ต้องใส่รหัสก็ได้นายถอยไปก่อน
อ่ะ
ถอยไปก่อน
อ่ะ
นายดูอะไรให้ดีนะ วิชาทะลวงประตู
อ้าว อย่าช้าเวลามันใกล้ถึงแล้วรู้มันจะใกล้ถึงแล้ว
เอา โอ้
รหัสอะไรนะบอกรหัสฉันหน่อย
รหัส1
1
3
3
0 3
0 3เฮ้ย
อุ้ย
ได้รีบเข้าเร็วบิ๊กคิว
ใช่
วิชาอุ้ย
อ้าวเข้ามาเร็วๆรหัส
1303
โอเคเข้ามา
วิชาทะลวงประตู
โอเคแล้วไงต่อ เนี่ยกล้องวงจรปิด ดูกล้องวงจรปิดสิอ้าว
อ้าวกล้องเสียกลางซ่อม
โอ้โห
เอา
เฟี้ยว สุดยอดจริงๆแล้ว
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เทียนนี่เทียนสีอะไรอ่ะ
ไฟ ปิดดับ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 กันก่อน
เทียนสีดำสีดำ
ดับดับดีดับดับ
ดับดับดับ โอเค
เฮ้ย
แล้วไงต่ออ่ะเขาบอกว่าต้องให้รอนี่พนักงานที่จะมาใหม่
อ๋อห้องนี้จะมีของ ใช่
พนักงานที่มาใหม่
ให้มาหลบในห้องนี้ก่อนจะมีคนมาถึงเวลาตี 5ยามคุกเงียบมาที่เพื่อเตรียมเริ่มงาน
อ๋อกฎข้อ7ยามโอเค
เราต้องรอยามมาตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ยามมากี่โมงแล้วเนี่ย
ยามมาตี 5ตอนนี้เรากี่โมงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาตี 5แล้ว
เออโอ้โห
รอก่อนรอก่อน
ไม่เอาแล้วยังไม่อยากอยู่แล้วฉันเปิดประตูออกไปเลยแล้วกันนะฮะ
เฮ้ยออกไม่ได้
เออใจเย็นบิ๊กใจเย็น
เดี๋ยวโดนทำตามกฎเถอะอย่าแหกกฎ
ฉันรู้แล้ว อย่างน้อยฉันเหลือตะหลิวกับหม้อที่ฉันเอาลงมาจากรถเรามาทำอาหารกินกันเถอะ
อ่ะ
ได้เลยมาม่าเกาหลี
มาทุกคนใครจะกินไข่เจียวไข่ดาวมาว่ามา อุ้ย
เฮ้ยพนักงานมาแล้ว
ขอเข้าไปหน่อยสิขอเข้าไปทำงานหน่อย
เปิด
เฮ้ย
เดี๋ยวก็กดก่อนว่าถูกคนไหมเนี่ย
ไทยไปเดี๋ยวฉันเปิดห้องนะรหัส
นี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดูก่อนว่าใช่ถูกคนเปล่า
อะไร
เสื้อสี
ก็ถูก
เขาบอกว่า
ฟ้ามีหนวด
รีบๆเถอะนะเดี๋ยวมันไม่ทันเวลานี่ไงมีหนวด
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเฟี้ยวเขาบอกว่าให้ถูกคนงั้นเราตายนะเฟี้ยว
เอาแล้วคือต้องมีอะไรอ่ะ
อ่ารอจนกว่ายามของเราจะสวมเสื้อน้ำเงิน
มีชื่อไหม
นี่ก็น้ำเงินไง
ผมชมพูผมชมพู
ผมชมพู
สีชมพู
ผมชมพูนี่ไง
ใส่ถุงมือสีฟ้า
แล้วเนี่ยมีไงถุงมือ
ถุงมือ โชว์ถุงมือให้ดูหน่อย
หัก
ดู
หัก
ขอดูถุงมือหน่อย
ขอดูถุงมือหน่อยครับ
ไม่มีถุงมือถุงมือไปไหนอ่ะเขาอาจจะลืมไปที่บ้านก็ได้นะ
ชิบหายแล้ว เดี๋ยว เฟี้ยว
อะไร
ถ้าเราเปิดผิด หากไม่ถูกต้องตามนี้ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด แล้วรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นถึงจะออกจากห้องนั้นได้ ถ้าไม่มีตามที่เขียนเราต้องรอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นถึงจะออกใกล้เฟี้ยว
งั้นเราว่า
ไอ้ตัวปลอม
กัน ไอตัวปลอมไปเลย
ไว้ ไอ้ตัวปลอม
ไอ้ตัวปลอมไปเลย อือทำอะไรไม่ได้หรอก
เออ
โอเค
แล้วจะเอาไงกับไอเทมที่จุดอยู่ข้างนอก
งั้น ช่างมันมันเป็นตัวล่อเอาฉันคิดว่า ตอนเนี้ย
อืม
เราไม่ต้องเปิดประตูให้ใครแล้วมันอาจจะเป็นตัวปลอมอีกก็ได้
เฮ้ย
โอ้ยเทียนข้างนอกเต็มไป
มาล่อ
อุ้ยเต็มเลย
หมดเลย โอ้
อุ้ย อันนี้ถูกคนไหมเนี่ย
ไม่ถูกไปเปิด
ฮัลโหลว่าไงครับ
มันต้องเปิดมันต้องคุยตัวปลอม เชื่อฉันเถอะ
คุยก่อนคุยก่อน
อะไร
ฮัลโหลครับ
นะครับ
เขาไม่พูดอ่ะแป๊บนึงนะอ่านกฎก่อนเราต้องอ่านกฎก่อนเฟียวเราต้องยึดกฎเราต้องยึดกฎ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ครับ มาทำอะไรที่นี่
อ้าวขำอ้าวตลกอ้าว ตัวปลอมแล้วอย่างนี้คือตัวปลอมแล้วอย่างนี้
ใช่
เออปกติมันต้องมีหนวดไม่ใช่เหรอคนนี้ไม่มีหนวดนี่
ไปเลยไปเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วฉันขออ่านก่อนยามของเราจะสวมเสื้อน้ำเงิน
เปิดประตูเร็วๆเดี๋ยวสาย
ฮะ
ยามของเราจะสวมเสื้อสีน้ำเงินผมชมพูนี่ผมชมพูนี่ถือว่าถูกต้องใส่ถุงมือสีฟ้า
โอ๊ย เราจะดูอะไรนักหนาเนี่ยเปิดประตู
ไหนขอดูถุงมือหน่อยโชว์
โอ๊ย
ถุงมือหน่อยมีถุงมือสีฟ้า
ถุงมือ เฮ้ย
ทำอะไร
ผมชมพูเฮ้ย
ผมชมพูตาสีฟ้า
รีบๆเปิดประตูฉันจะสายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้างานไม่ทัน
ถือว่าผ่านถือว่าถูกต้อง
ถูกต้องแล้วเปิดประตูเลยเปิดประตูเลย
โอเค เข้ามาครับเข้ามาครับ
เข้ามาเลยครับไปเร็วไปเร็วออกแล้วไป
โอ๊ย
ออก
ดับไฟดับไฟดับไฟ ดับไฟเร็วเร็วเร็วช่วยกันดับไฟ
เฮ้ยบิ๊กหนึ่งอะไรนะลืม
วิ่ง
1303ไปเป็นแค่ดับไฟก่อนโอ้
ดับไฟดับไฟดับไฟ
บิ๊ก
ดับไฟดับไฟแล้วก็รีบไป ดับไฟเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ดับไฟ ดับไฟหมด
ยามดับไฟหมดไม่เดี๋ยวยามเดี๋ยวเราเอาคนถูกคนเข้าไปไหมเนี่ย
ถูกแล้วแหละฉันว่าถูกกันก็ไปแยกย้ายกลับบ้านเร็วๆออกมา
กลับบ้านได้แล้วเหรอ
ทางนี้ทางนี้
ฉันไปด้วย
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
ช่างมันนะ
ทางนี้ไป
ฉัน ตั้งเรื่องเคลียร์แล้วฉันไปแล้วเฟี้ยวเจอกัน
เลิกเคลียร์แล้วออกเร็วมันจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเช้าแล้ว
อุ้ย
ไปเร็วยกไปไปเร็ว
ไปละเจอกันเฟี้ยวเออ
ไปแล้วเจอกัน แยกย้ายแล้วฉันไม่เอาแล้วคุกบ้านนี้
เจอกัน
โอ้ย
โอ้
ไอคิวจงดี
ได้ตังค์แล้วพอแล้วไปแล้ว